พุทธศักราช ท่านโพเชครับ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางอีกไหมครับ ผมถาม มีแน่นอน การเดินทางรอนเรมของนักบวชชุดเหลือง พร้อมผู้ติดตามที่เป็นระดับเจ้าเมืองอย่างนี้ ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน โดยเฉพาะกรณีที่พระพุทธเจ้ากับพระยาอโศกได้เดินทางไปทำสัญลักษณ์ เพื่อพุทธศาสนาจะได้ไปลงหลักปักฐานในดินแดนชาติพันธุ์แถบไทยลื้อ ไทยใหญ่ ล้านนา และล้านช้างในอนาคต ทุกที่ที่พระพุทธเจ้าได้ไปฝังพระเกศาธาตุลงในแผ่นดินนั้นๆ ภายหลังก็กลายเป็นตำแหน่งที่ตั้งของวัดที่บรรจุพระสารีริกธาตุ การเดินทางในช่วงครึ่งแรกนี้ พระยาอโศกได้สร้างเสาหินไปกว่า หนึ่งร้อย แห่ง และเกือบทั้งหมดเป็นดินแดนอันไกลโพ้น ซึ่งประกอบด้วยอาณาจักรปัญจานครที่บอกเธอไปแล้ว และไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เชียงคำ เชียงม่วน เชียงราย เชียงแสน อาณาจักรล้านช้าง ไปจนถึง สิบสอง ปันนา และวกไปทางทิศตะวันตก หรือทางตอนเหนือของประเทศพม่าในปัจจุบันทั้งหมด มันดาเล เนปิดอ โมนโยวา มะทิลา ตองกะละ พุกาม ตองยี เชียงตุง เชียงรุ้ง เวียงแหง แม่ฮ่องสอน เชียงดาว เชียงใหม่ ซึ่งเวลานั้นเชียงใหม่ยังไม่ได้เป็นเมืองลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กำแพงแสน จนมาพักครึ่งทางใหญ่ที่เมืองโกสินารายณ์ ซึ่งเป็นเมืองของพระยาอโศกเอง อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีกับนครปฐมในปัจจุบัน ท่านโพเชอธิบาย โอ้โห พระพุทธเจ้าเดินทางทรหดมากเลยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงกองคาราวานของอาชิตะดาบสด้วย แต่เอ๊ะ เมืองโกสินารายณ์นี่คือเมืองกุสินาราที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ และทำไมมันอยู่แค่จังหวัดนครปฐมนี่เองล่ะครับ ผมแสดงความเห็นพร้อมกับตั้งคำถาม ก็ฉันบอกเธอไปแล้วไง ว่าเรื่องราวประวัติทั้งหมดของพุทธศาสนานั้นล้วนเกิดขึ้นในประเทศของเธอ และประเทศใกล้เคียงนี้ทั้งสิ้น ท่านโพเชตอบ ว้าว ผมชักอยากรู้เรื่องราวตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสิ ว่าตัวของอชิตะได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นไหมครับ ผมถาม เธอไม่ได้อยู่ด้วย เพราะตอนนั้นเธอได้เลือกไปประจำการอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งในอาณาจักรล้านนา ใกล้เมืองหริภุญชัย เมืองนั้นปัจจุบันจะรู้จักกันในชื่อเวียงท่าการ แต่ในสมัยนั้นมีชื่อว่าเมืองเชียงคาหรือเมืองเซี่ยว ตั้งอยู่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ แต่หลังจากที่เธอรู้ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแล้ว เธอก็รีบเดินทางมายังเมืองโกสินารายณ์ทันที แต่เธอมาถึงในช่วงของการแบ่งพระธาตุของพระพุทธเจ้าให้กับแคว้นต่างๆพอดี เธอจึงมีส่วนในการก่อสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรกร่วมกับพราหมณ์คนหนึ่ง เขาตอบ เจดีย์องค์แรกหรือครับ อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม เป็นเจดีย์องค์แรกที่บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นทางการ จึงถือเอาช่วงเวลานั้นเป็นการเริ่มต้นพุทธศักราชที่หนึ่งไปในตัว เจดีย์นั้นคือพระปฐมเจดีย์ เขาตอบ จริงหรือครับ นี่คือที่มาของพระปฐมเจดีย์หรือครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างไร ท่านสามารถเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตพระพุทธเจ้าตั้งใจจะไปละสังขารที่เมืองโกสินารายณ์เนื่องจากเป็นเมืองของพระยาอโศกซึ่งเคยเป็นเหมือนสหายธรรมเก่าที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเดินทางไปวางรากฐานศาสนาของเขาในดินแดนต่างๆทั่วทั้งภูมิภาคมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี และพระองค์ก็รู้ล่วงหน้าด้วยว่าจะเกิดปัญหาการครอบครองพระธาตุหากพระองค์ไปปรินิพพานที่เมืองอื่นพระยาอโศก อาจจะได้รับส่วนแบ่งพระธาตุเพียงน้อยนิดหรืออาจจะไม่ได้เลยเพราะเมืองของพระยาอโศกในเวลานั้นเป็นเพียงหัวเมืองเล็กๆที่อยู่ชายแดนพระองค์ต้องการให้พระยาอโศกเป็นผู้ครอบครองพระธาตุทั้งหมดเพื่อจะได้นำไปบรรจุไว้ตามจุดต่างๆที่พระองค์เคยอธิษฐานร่วมกันซึ่งเวลานั้นพระพุทธเจ้าได้ส่งสาวกไปประจำการและเผยแผ่แนวทางของพุทธศาสนาตามจุดต่างๆที่เคยทำไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ในบ่ายวันหนึ่งกลางเดือนพฤษภาคมก่อนพุทธศักราชประมาณหนึ่งปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ผู้ติดตามกว่า ยี่สิบ คนโดยมีพระอานนท์ที่เป็นเหมือนพระเลขาส่วนตัวได้เดินทางมาจากเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองปาวาตำแหน่งปัจจุบันของเมืองนี้คือเมืองกำแพงแสนพระองค์เดินทางมาถึงป่ารังก่อนจะเข้าเขตเมืองโกสินารายณ์เพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยความอ่อนเพลียทั้งจากการเดินทางและจากอาการป่วยเนื่องจากฉันอาหารที่เป็นพิษซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองปาวาจัดถวายที่บ้านตนเองในตอนเช้าพระองค์จึงสั่งให้หยุดพักเนื่องจากอาการกำเริบหนักไม่สามารถเดินทางต่อไปได้สถานที่แห่งนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่มีลักษณะราบและลาดเอียงเล็กน้อยเหมาะสำหรับใช้เป็นที่นอนพักพระพุทธเจ้าจึงบอกให้ผู้ติดตาม ปูผ้าบนหินก้อนนั้นแล้วล้มตัวลงนอนและในคืนวันนั้นเองพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานอย่างสงบในเวลาราวเที่ยงคืนปัจจุบันเราจะรู้จักสถานที่แห่งนั้นในชื่อว่าพระแท่นดงรังผมอุทานด้วยความแปลกใจเพราะเคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนี้มาตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามีความสำคัญอย่างไรท่านครับนี่คือหนึ่งในสังเวชนียสถานที่สำคัญของชาวพุทธเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ ต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตแน่เลยหากมันถูกเปิดเผยเพราะมันต่างจากความรู้และความเชื่อของชาวพุทธทั่วไปผมแสดงความเห็นฉันไม่สนใจหรอกว่าใครจะพูดจะว่าอะไรหรือจะมีปฏิกิริยาต่อเรื่องราวนี้อย่างไรเพราะมันไม่เกี่ยวกับฉันฉันแค่ทำหน้าที่บอกเล่าความจริงตามที่เธอต้องการรู้เท่านั้นท่านโพเชพูด ท่านคงไม่บังคับให้ผมนำเรื่องพวกนี้ไปเปิดเผยใช่ไหมครับผมพูดมันเป็นสิทธิ์ของเธอเธอจะพูดหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของเธอแต่ที่แน่ๆฉันรู้ว่านี่คือภารกิจของเธอเขาพูดแบบมีความหมายแอบแฝง ท่านรู้ไหมคำพูดของท่านกำลังทำให้ผมรู้สึกกลัวนะครับ ผมแสดงความรู้สึกฉันรู้ว่าเธอและตัวตนที่แท้จริงของเธอจะร่วมมือกันสื่อสารเรื่องนี้อย่างชาญฉลาดเพราะเขามาเพื่อที่จะพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะท่านโพเชพูด ท่านหมายถึงใครนะครับ ผมเริ่มงงแล้ว ผมถาม ฉันหมายถึงดวงจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ เขาตอบ อืม ช่างเถอะครับ ท่านไม่ต้องอธิบายแล้วก็ได้ ที่ผมสนใจคือต่อจากนี้ มันจะมีเรื่องราวอะไรให้ประหลาดใจอีกหรือเปล่า ท่านช่วยเล่าต่อได้ไหมครับ ผมเสนอ ได้สิ เมื่อพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พญาอโศกได้เกณฑ์ผู้คนมาเตรียมพื้นที่สำหรับประกอบพิธีถวายพระเพลิงศพของพระพุทธเจ้า โดยใช้พื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับแท่นหินที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นเอง ซึ่งตรงนั้นมีลักษณะเป็นภูเขาเตี้ยๆ มีความสูงแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตร พญาอโศกได้สั่งการให้ไพร่พลจำนวนมาก มาช่วยกันตัดป่าถางพง และขนหินมาเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ รอบเชิงเขาที่มีความลาดชันนั้น ให้กลายเป็นลานแบบขั้นบันได นับได้ถึงห้าขั้น ลานเหล่านี้ทำไว้เพื่อตั้งประรำพิธีชั่วคราวสำหรับรับรองแขกผู้ใหญ่ เจ้านาย และเหล่าประชาชนที่มาร่วมในพิธี สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าเขาถวายพระเพลิง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความโกลาหลมากที่สุดสำหรับพิธีที่สำคัญและเร่งด่วนขนาดนี้ เพราะพญาอโศกที่เปรียบเสมือนเป็นเจ้าภาพจัดพิธีศพแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งใช้เวลาในการจัดเตรียมงานเพียง ยี่สิบสี่ วัน ผู้คนระดับเจ้าขุนมูลนาย มหาเศรษฐี คณบดี และประชาชนทั่วไปจากพื้นที่ใกล้เคียง ที่ทราบข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ต่างพากันเดินทางมาเคารพพระศพกันอย่างเนืองแน่น และในวันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิง ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างรีบเดินทางมาเพื่อจะได้เคารพพระศพและร่วมพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ลำน้ำสายหนึ่งที่มีชื่อว่ากุนที ที่ไหลไปยังเขาถวายพระเพลิงเวลานั้นจึงคลาคล่ำไปด้วยเรือขนาดน้อยใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่พายมาจากชุมชนทางด้านทิศตะวันออก เพราะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีความสำคัญด้านการค้าขาย ชุมชนนี้อาจจะไม่มีสถานะเป็นเมือง เพราะไม่มีเจ้าเมือง มีลักษณะเป็นย่านที่อยู่อาศัยของพ่อค้าวานิช มหาเศรษฐี ที่มาทำการค้าขาย แต่ผู้คนก็เรียกกันติดปากว่าเมืองศรีวิชัย จึงเปรียบเสมือนเป็นเมืองคู่แฝดของโกสีนารายณ์ เมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ห่างจากพระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันออกประมาณ สอง กิโลเมตร มีลำคลองล้อมรอบเป็นวงรีขนาดใหญ่ เมื่อประชาชนริมสองฝั่งลำน้ำ เห็นภาพที่มีเรือจำนวนมากมาย ต่างเร่งพายไปยังสถานที่ประกอบพิธีอย่างแน่นขนัด เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะเรือทุกลำล้วนเป็นเรือของเจ้านาย พวกเขาจึงพากันขนานนามลำน้ำเล็กๆแห่งนั้นใหม่ว่าลำพญา เพราะพวกเขาเห็นเรือสวยๆของเหล่าพญาจำนวนมากมายกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ประกอบพิธี เขาอธิบาย ในช่วงการเตรียมงานถวายพระเพลิง พญาอโศกได้นำผ้าพิเศษชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นผ้าที่ทอจากเส้นใยโลหะ ที่มีความทนต่อความร้อนสูงมาห่อร่างของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะเก็บรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุไว้อย่างครบถ้วน ไม่ให้หล่นหายไปแม้เพียงเศษเสี้ยวเมล็ดงา ดังนั้นหลังจากพิธีถวายพระเพลิงเสร็จสิ้นลง พระองค์จึงสามารถเก็บรวบรวมพระธาตุไว้ได้ครบถ้วน พร้อมกับจำแนกอย่างละเอียดเป็นสัดเป็นส่วนว่าพระธาตุไหนคือส่วนไหนของร่างกาย เวลาต่อมาเมื่อข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแพร่สะพัดไปยังแว่นแคว้นต่างๆ บรรดาเจ้าเมืองแว่นแคว้นใหญ่ๆทั้งหมดเจ็ดแคว้น อันประกอบด้วยแคว้นอังคะ มคธ กาสี โกศล วัชชี วังสะ และปัญจาละ ต่างส่งทูตมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ช่วงต้น พระยาอโศกคิดว่าจะถือกรรมสิทธิ์ไว้แต่เพียงผู้เดียว เพราะพระองค์เคยตั้งสัจจะกับพระพุทธเจ้าไว้ว่าจะนำพระธาตุของพระพุทธเจ้าไปบรรจุตามที่ต่างๆที่พระพุทธเจ้าพระองค์เคยเดินทางไปฝังพระเกศาธาตุล่วงหน้าไว้แล้ว แต่เนื่องจากเห็นว่าบางแห่งที่พระองค์เคยไปทำสัญลักษณ์เหล่านั้นอยู่ในเขตแว่นแคว้นของเหล่าเจ้าเมืองที่ส่งทูตมาขอ ประกอบกับมีพราหมณ์ผู้ใหญ่ที่เจ้าเมืองทุกคนให้ความเคารพนับถือ ชื่อว่าโทนพราหมณ์ได้แนะนำว่าสมควรที่จะแบ่งให้กับทุกๆแคว้น มิฉะนั้นอาจเกิดศึกแย่งพระธาตุทำให้เสียเลือดเสียเนื้อกันโดยใช่เหตุ ซึ่ง เหตุการณ์แบบนี้ไม่สมควรจะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นท่านโทนพราหมณ์จึงอาสาทำหน้าที่แบ่งพระบรมธาตุออกเป็นส่วนๆจำนวนทั้งสิ้นแปดส่วนเท่าๆกันด้วยธนานทองคำ โดยช่วงนี้เองที่เธอในเวลานั้นคือมหาเถระอชิตะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัครสาวกของพระพุทธเจ้าได้เดินทางมาถึง จึงได้ดำริกับพระยาอโศกและท่านโทนพราหมณ์ว่าสมควรที่จะก่อสร้างพระเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในแคว้นของพญาอโศก เพื่อให้สมกับเจตนารมณ์ที่พระพุทธเจ้าได้วางใจและตั้งใจมาปรินิพพานที่นี่ เพื่อให้เจดีย์แห่งนี้เป็นเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่สำหรับระลึกถึงพระองค์ ในเวลานั้นเธอในฐานะมหาเถระอชิตะ อัครสาวก พระยาอโศกกษัตริย์แห่งเมืองโกสินารายณ์และโทนพราหมณ์จึงมีมติร่วมกันให้ก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ณแคว้นแห่งนี้เป็นองค์แรก แต่เนื่องจากเธอได้เล็งเห็นว่าบริเวณเมืองศรีวิชัยเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมมากกว่าเมืองโกสินารายณ์ เพราะเป็นศูนย์กลางการค้า มีพ่อค้าวานิชสัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก เป็นชุมทางที่มาบรรจบกันของผู้คนที่กำลังเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ท่านโทนพราหมณ์จึงมอบที่ดินบริเวณด้านทิศตะวันตกของเมืองศรีวิชัย และดำริให้สร้างเจดีย์นี้บนยอดเขาดินธรรมชาติขนาดเล็กที่สูงเพียงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งปัจจุบันคือตำแหน่งเดียวกับองค์พระปฐมเจดีย์ และตัวโทนพราหมณ์เองก็ก่อสร้างเจดีย์อีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางเมืองเพื่อบรรจุธนานทองคำที่ใช้ในการแบ่งพระธาตุและเพื่อที่จะใช้บรรจุกระดูกของตัวเองหลังจากที่เขาตายไปแล้วด้วย โดยทั้งสองเจดีย์นี้มีรูปร่างและขนาดเหมือนกันทุกประการ นับจากวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ทางคณะของเธอด้วยการสนับสนุนของพญาอโศกและเหล่ามหาเศรษฐีแห่งเมืองศรีวิชัย จึงเริ่มการก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุนั้นทันที โดยระหว่างนั้นเธอก็มีดำริให้สร้างสถานที่อีกแห่งไว้คู่กัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง สถานที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นยอดปราสาททรงสี่เหลี่ยม มีฐานกว้าง ก่อด้วยอิฐฉาบด้วยปูนปั้น รูปดอกไม้ สิงสาราสัตว์ต่างๆตามแบบสกุลช่างท้องถิ่นละแวกนั้นทั้งสี่ด้านมีซุ้มประตูอันเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาแต่นั่งห้อยขาโดยแกะสลักจากหินสีขาวนวลเพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์โดยทั้งสี่องค์หันหน้าออกไปทั้งสี่ทิศปราสาทหลังนี้มีกำแพงแก้วและมีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้านทิศตะวันออกนอกเขตกำแพงแก้วมีปราสาทเดี่ยวขนาดเล็กอีกหนึ่งหลังภายในบรรจุพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์นั่งห้อยขาเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นปางปฐมเทศนาโดยวางสองมือไว้ที่หัวเข่าทั้งสองและแกะสลักจากหินแกรนิตสีเขียวเข้ม หันหน้าเข้าหาประตูด้านทิศตะวันออกคล้ายกับกำลังรออยู่ข้างนอกเพื่อสื่อว่า พระพุทธรูปองค์นี้ยังเป็นคนธรรมดาแต่กำลังรอที่จะมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศใต้ราวหนึ่งกิโลเมตรเหตุที่อชิตะเถระดำริให้สร้างสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกแล้วสี่พระองค์โดยมีพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เป็นองค์ที่สี่ อุบัติขึ้นแล้วในดินแดนสุวรรณภูมิและจะมีพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์คือพระศรีอริยเมตไตรกำลังรอที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคตโดยได้สื่อออกมาด้วยสีของหินท่าทางและตำแหน่งที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์ที่อยู่นอกกำแพงนั้นว่าคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปองค์พระปฐมเจดีย์และปราสาทที่บรรจุพระพุทธเจ้าสี่พระองค์พร้อมกับปราสาทหลังเล็กที่อยู่นอกกำแพงนี้ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้นสิบเอ็ดเดือนจึงเสร็จสมบูรณ์โดยมีกำหนดการสมโภชในวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าซึ่งตรงกับวันที่สิบสามเมษายนโดยอาชิตะเถระได้ถือเอาวันเวลาดังกล่าวเป็นวันเริ่มต้นวันที่หนึ่งปีพุทธศักราชที่หนึ่งนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาท่านโพเชอธิบายวันที่สิบสามเมษายนท่านอย่าบอกนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ด้วยผมถาม อย่างที่ฉันบอกไปแล้วว่าได้มีการถือเอาวันสมโภชนี้เป็นวันเริ่มต้นนับปีพุทธศักราชที่หนึ่งซึ่งก็เท่ากับเป็นวันเริ่มปีใหม่ของพวกเธอไปโดยปริยายในส่วนของพิธีการการสมโภชเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุครั้งนั้นท่านโทนพราหมณ์ได้กำหนดให้ประชาชนนำน้ำไปส่งพระเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ร่วมกัน พิธีการส่งน้ำนี้ถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของพราหมณ์ที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและเป็นวิธีสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพกราบไหว้ซึ่งพิธีกรรมทั่วไปแต่เดิมที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วคือจะเป็นการส่งน้ำศิวลึงหรือเทวรูปที่ตั้งอยู่ในเทวาลัยโดยใช้กระบวยเล็กๆตักน้ำไปรดที่เทวรูปเมื่อน้ำไหลชโลมทั่วองค์เทวรูปแล้วที่ฐานด้านล่างจะมีการเซาะร่องเล็กๆเป็นทางให้น้ำไหลไปรวมกันยังอ่างที่อยู่ด้านหน้าของเทวรูปนั้นๆเมื่อส่งน้ำเทวรูปเสร็จแล้วเขาก็จะไปตักเอาน้ำที่ฐาน เก็บไปเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับผสมอาบหรือดื่มกินเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่วิธีการส่งน้ำเจดีย์ขนาดใหญ่แบบนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนวันนั้นจึงมีประชาชนจำนวนมากนำน้ำสาดขึ้นไปบนเจดีย์จนทำให้ผู้คนอยู่รอบเจดีย์พลอยเปียกไปด้วย ผู้ที่ขึ้นไปสรงน้ำเมื่อเดินลงมาเนื้อตัวจะเปียกปอนประกอบกับ ในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนเมื่อพวกเขาสรงน้ำเจดีย์เสร็จเนื้อตัวเสื้อผ้าก็เปียกโชกพวกเขาจึงนำน้ำมารดกันเองอย่างสนุกสนานนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ผู้คนจะไปทำบุญที่วัดสรงน้ำพระพุทธรูป และพ่อแม่ครูบาอาจารย์รวมทั้งญาติผู้ใหญ่เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแล้วนำน้ำมารดกันอย่างสนุกสนานสืบมาจนถึงปัจจุบันเขาอธิบาย นี่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าวันสงกรานต์นั้นเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นพุทธศักราช และเกี่ยวกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าด้วยผมแสดงความเห็นเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่มีข้อมูลในประวัติศาสตร์เพราะตอนที่เริ่มต้นมันเป็นแค่พิธีกรรมที่เกิดจากคนกลุ่มเล็กๆร่วมกันกำหนดขึ้นแต่หาก เรื่องของคนกลุ่มเล็กๆนี้มันเกิดประโยชน์ต่อวิถีของคนกลุ่มใหญ่ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่พิธีการที่เธอร่วมกันจัดขึ้นกันเองก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องการระบุวันเริ่มต้นพุทธศักราชซึ่งในสมัยนั้นก็มีรูปแบบการนับตามปฏิทินจันทรคติอยู่แล้วคือการนับเป็นรอบๆโดยใช้ระบบการนับปีจากสิบสองนักษัตริย์ซึ่งเป็นระบบการนับที่เกี่ยวกับการคำนวณดวงดาวและโหราศาสตร์ดังนั้นหน่วยนับนี้จึงมีวงรอบที่จะเวียนมาซ้ำเดิมในทุกสิบสองปีเช่นเธอเกิดวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งปีหนูแต่ผ่านไปอีกสิบสองปีหากมีเด็กคนหนึ่งเกิดในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งปีหนูเหมือนกันก็จะถือว่าห่างกันหนึ่งรอบการใช้วิธีนี้จึงทำให้ประวัติศาสตร์มีความคลาดเคลื่อนไปเพราะเมื่อวันเวลาผ่านไปนานเข้าผ่านไปเป็นร้อยปีหรือหลายร้อยปีจึงไม่รู้ว่าที่จริงเด็กคนนี้เกิดในช่วงเวลาไหนหรือรอบไหนกันแน่นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ระบบการนับปีพุทธศักราชกลายเป็นมาตรฐาน และได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมาโดยใช้ปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานและวันฉลองสมโภชเจดีย์องค์แรกนี้เป็นจุดเริ่มต้นเขาอธิบาย เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองท่านครับแล้วการเดินทางของพระพุทธเจ้าเพื่อให้อชิตดาบสติดตามพร้อมกับทำสัญลักษณ์เพื่อให้พุทธศาสนาหยั่งรากทั่วภูมิภาคจบที่เมืองโกสินารายแค่นี้เหรอครับผมตั้งคำถามต่อยังหรอกฉันบอกเธอไปแล้วไงการเดินทางมาถึงเมืองโกสินารายนี้เป็นแค่การพักครึ่งทางเพราะที่นี่คือบ้านของพญาโศกการเดินทางรอนแรมมาตลอดเกือบหนึ่งปีพระพุทธเจ้าจึงใช้โอกาสนี้พักผ่อนจากความเหนื่อยล้าและวางแผนการเดินทางต่อไปเพราะนับจากนี้เป็นการเดินทางไปยังแคว้นใหญ่ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองด้านศาสนาอย่างมากเมืองที่พระองค์ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเมืองที่ยังไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่แต่นับตั้งแต่เมืองศรีวิชัยที่อยู่ใกล้กับเมืองโกสินารายซึ่งเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นและเป็นเขตการค้าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแคว้นที่อยู่ทางใต้ที่นี่จึงเป็นทั้งจุดแวะพักและเป็นจุดนัดพบเจรจา ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า เมืองนี้มีความกว้างเกือบสองกิโลเมตร ยาวเกือบสี่กิโลเมตร มีเศรษฐกิจดี มีท่านโทนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านวิชาอาคม ด้านคงกระพันฟันแทงไม่เข้า เมืองนี้จึงมีเหล่าทหาร หรือนักรบ มาสมัครเป็นลูกศิษย์ที่สำนักของท่านโทนพรามากมาย และเมืองนี้ยังเป็นแหล่งหล่อเทวรูปสำริดขนาดเล็กที่ใช้บูชาตามบ้านเรือนที่ใหญ่ที่สุด มีการส่งไปขายยังแคว้นต่างๆมากมาย พระพุทธเจ้าจึงต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนจะออกเดินทางเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เขาอธิบาย และพระองค์ทำอย่างไรหรือครับ ผมถาม ในทางปฏิบัติสิ่งที่ทำส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ คือยังมีการนำพระเกศาธาตุไปฝังไว้ในจุดต่างๆตามที่เห็นว่าเหมาะสม รวมถึงการสลักรอยพระพุทธบาทลงบนก้อนหิน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพุทธเจ้าเคยมาที่นี่ แต่มีการเพิ่มเติมสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเขาเพิ่มเข้าไปด้วยเช่น สถานที่เกิดหรือเมืองเกิด สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมครั้งแรก วัดแห่งแรกเป็นต้น เพราะพญาอโศกต้องการจะย้ำเตือนให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักรู้ว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆ เขาอธิบาย โอ้ตื่นเต้นจังเลย หมายความว่าผมจะได้รู้ตำแหน่งของสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปฐมเทศนาว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ผมถามทันที แน่นอน เป้าหมายถัดไปของการเดินทางของพุทธเจ้า และพระยาอโศก คือกรุงกบิลพัสเขาพูดเกริ่น ท่านอย่าบอกนะครับ ว่ากรุงกบิลพัสที่เป็นบ้านเกิดของพุทธเจ้านั้น ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย ผมถามแทรก ก็ไม่ถึงกับใกล้นะ เมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางถัดจากกรุงเทพไปทางทิศตะวันออกประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เขาตอบ โอ้พระเจ้า กรุงกบิลพัสอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองหรือครับ นี่ถ้าผู้คนที่อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางไปแสวงบุญกันถึงประเทศอินเดียรู้เข้า ก็คงเสียใจนะครับ ผมพูดแทรก ไม่รู้สิ จะบอกว่าที่จริงชื่อของเมืองกบิลพัสนี้ ปัจจุบันชาวบ้านก็ยังใช้กันอยู่นะ ครั้งที่ทางการของเธอเข้ามาสำรวจ เพื่อจะขึ้นทะเบียนเขตการปกครอง และตั้งชื่อท้องถิ่นต่างๆ อย่างเป็นทางการ โดยใช้วิธีถามคนเฒ่าคนแก่ ว่าที่นี่เรียกกันว่าอะไร จึงได้รับคำตอบว่าให้เรียกว่ากบิน เพราะพวกเขาเป็นคนกบินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็เลยตั้งชื่ออำเภอนั้นว่าอำเภอกบินบุรี เขาอธิบาย แสดงว่าที่ตั้งของกรุงกบิลพัสคืออำเภอกบินบุรีอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ตำแหน่งของเมืองกบิลพัสที่แท้จริงจะอยู่ห่างจากอำเภอกบินบุรีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราว สามสิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตรงตำแหน่งเมืองโบราณที่มีชื่อว่าเมืองศรีมโหสถ ปัจจุบันยังคงมีซากของเมืองปรากฏให้เห็นอยู่ คือมีคูเมือง มีกำแพงเมือง มีซากของฐานรากปราสาทสามฤดูของพระพุทธเจ้า และมีซากของเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆอยู่รอบเมือง เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว เมืองนี้มีชื่อว่าอะไรเท่านั้น เขาตอบ โอ้ ท่านรู้ไหม ว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง จะต้องเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่อย่างแน่นอน ผมไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมตั้งข้อสังเกต เรื่องที่ฉันบอกนี้คือสิ่งที่ฉันรู้ และสำหรับฉันมันคือความจริง ส่วนคนที่ไม่รู้นั้นก็ไม่ผิดหรอกที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเขาเชื่อแบบนั้น เขาจึงส่งมอบความเชื่อนั้นต่อๆกันมา ซึ่งเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะเรื่องการยึดถือความรู้ที่จำเขามา ยิ่งเป็นความรู้ของนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์ด้วยแล้ว ยิ่งลบล้างยากที่สุด มันเป็นความยึดถือที่สืบทอดกันมาจนยากที่จะเปลี่ยน ซึ่งข้อสำคัญเรื่องนี้จะมีส่วนผสมของความมีอัตตากับการกลัวเสียหน้า ซึ่งมันจะยิ่งแข็งแรงจนยากจะแก้ไข แต่ฉันคิดว่านั่นเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันดำรงอยู่บนโลกใบนี้มาตั้งแต่แรก สิ่งที่พวกเขารู้ เขาเห็นในช่วงชีวิตของเขานั้น มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววินาที เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาทั้งหมดของฉัน เขาตอบ ถ้าเมืองกบิลพัสดุ์อยู่จังหวัดปราจีนบุรีแค่นี้ แสดงว่าสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็ต้องอยู่ไม่ไกลด้วยใช่ไหมครับ เพราะตามประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเรียนมา พระมารดาของพระพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จกลับไปคลอดลูกที่เมืองเกิดของท่าน แต่ไปไม่ถึง เกิดเจ็บพระครรภ์ก่อน จึงประสูติระหว่างทาง ผมถาม ใช่แล้ว บ้านเกิดของพระมารดาของพระพุทธเจ้า มีชื่อว่าเมืองเทวทหะ ซึ่งถือว่าเมืองทั้งสองเป็นดั่งเมืองพี่เมืองน้อง เจ้าเมืองทั้งสองจะไม่ยอมให้ทายาทอภิเษกสมรสกับทายาทเมืองอื่นอย่างเด็ดขาด ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองเทวทหะนั้น ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงกบิลพัสดุ์ราว ห้าสิบห้า กิโลเมตร อยู่ในตำบลหน้าพระธาตุ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เขาตอบ จังหวัดชลบุรี อำเภอพนัสนิคมนี่นะครับ ภาพในหัวเมื่อคิดถึงจังหวัดชลบุรี ผมจะนึกถึงเมืองพัทยา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชายทะเลเท่านั้น ทำไมถึงไม่เคยมีใครสอนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับ ผมถาม ฉันไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ ฉันมีหน้าที่แค่บอกความจริงเท่านั้น เนื่องจากทั้งสองเมืองนี้มีระยะห่างกันพอสมควร และผู้คนก็เดินทางไปมาหาสู่กันเป็นประจำ กษัตริย์ของทั้งสองเมืองจึงร่วมกันสร้างถนนที่อัดด้วยดินหิน เพื่อความสะดวกในการเดินทางขนส่งสินค้า และระหว่างทางก็มีการสร้างบ่อน้ำที่เรียกว่าบรรณาราย เพื่อใช้อุปโภคบริโภคระหว่างพักค้างแรมด้วย ดังนั้นจุดที่พระพุทธเจ้าประสูติก็อยู่ตรงกลางระหว่างสองเมืองนี้ เขาตอบ อยู่ตรงไหนครับ ผมรีบถามด้วยความอยากรู้ ตำแหน่งสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า